ในส่วนของ F2 นะคะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้หมุดนะคะ เมื่อเรากดเปิดนะคะ เลเซอร์ชี้หมุดของเรานะคะ ก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะที่ F2 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง CRD นะคะ จะเป็นโปรแกรม Coordinate นั่นเองค่ะ มาค่ะที่ F4 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง HT นะคะ จะเป็นการป้อนค่าความสูงนะคะของตัวกล้องและก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 ค่ะและสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับปุ่มแรกนะคะ ปุ่มแรกนะคะคือปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดเครื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องกันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเปิดไฟหน้าจอกันนะคะ โดยการนะคะกดที่ปุ่ม SFT นะคะ และกดที่ปุ่มรูปดาวอีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเปิดไฟ F1 ค่ะ และในส่วนของ F2 นะคะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้หมุดนะคะ เมื่อเรากดเปิดนะคะ เลเซอร์ชี้หมุดของเรานะคะ ก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะต่อมานะคะที่ F3 นะคะ จะตรงกับคำสั่งทิวนะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะ แนะนำนะคะว่าให้เปิด on ไว้ตลอดการใช้งานค่ะ ต่อมานะคะที่ F4 นะคะ จะตรงกับคำสั่งเมมนะคะ จะเป็นการแสดงค่าสถานะต่างๆของตัวกล้องนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อเราตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด ESC ออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันในที่หน้าหลักบ้างนะคะ ในหน้าแรกนะคะที่ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง dist นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะนั่นเองนะคะ ส่วนที่ F2 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง SHV ค่ะ จะเป็นการเรียกดูค่า slope นะคะ ค่าระยะแนวราบนะคะ แล้วก็ค่าระยะแนวดิ่งนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะที่ F3 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง HSet นะคะ จะเป็นการกำหนดค่าองศาแนวราบของเรานะคะต่อมาค่ะที่ F4 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง EDM นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และเลือกโหมดการยิงค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันในหน้าที่ 2 ค่ะ กดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 นะคะ ให้กดที่เพจนะคะ สำหรับในหน้าที่ 2 นะคะที่ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง0เซตนะคะ จะเป็นการเซตค่าองศาแนวราบของเราตัวนี้นะคะ ให้เป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดานะคะ ก่อนทำการเปิดฉากหามุมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ F2 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง CRD นะคะ จะเป็นโปรแกรม Coordinate นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะที่ F3 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง SO นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวางผังวางหมุดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ F4 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง REC นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งนะคะที่ใช้ในการสร้างจ็อบงานหรือว่าไฟล์งานของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูกันในหน้าที่ 3 ค่ะ ให้กดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปหน้าที่ 3 ค่ะ กดที่เพจค่ะ ค่ะสำหรับในหน้าที่ 3 นะคะที่ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง MLM นะคะ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ F2 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง resection นะคะ จะเป็นการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ถัดมาค่ะที่ F3 ค่ะ จะตรงกับคำสั่งเมนูนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะสำหรับโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปค่ะต่อมาค่ะที่ F4 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง HT นะคะ จะเป็นการป้อนค่าความสูงนะคะ ของตัวกล้องและก็เป้าปริซึมนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วปุ่มต่อมานะคะ ปุ่ม BS ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการลบข้อความนะคะ และต่อมาค่ะปุ่ม ESC ค่ะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการออกจากคำสั่งต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะปุ่มลูกศรนะคะ ก็ใช้ในการเลือกข้อมูลต่างๆ นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะปุ่ม Enter นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ตกลงในการเข้าใช้โปรแกรมหรือว่าคำสั่งต่างๆค่ะและปุ่มต่อมานะคะ ปุ่มตัวเลขและตัวอักษรตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการป้อนข้อมูลต่างๆ นั่นเองค่ะค่ะและกล้องรุ่นนี้นะคะยังมีเลเซอร์ชี้เป้านะคะสำหรับการเปิดเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ให้เรานะคะกดที่ปุ่ม SFT 1 ครั้งนะคะ และกดที่เครื่องหมายลบตรงนี้ 1 ครั้งค่ะ ค่ะสัญลักษณ์เลเซอร์ของเราก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ และเลเซอร์ของเราก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT 205 ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม P Number 1 นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ